สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ 22 คลิปนี้ผมก็ได้เปิดหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะ ตามจริงก็อยากเปิดหน้าแหละ แต่มันไม่มีกล้องไง ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นกล้องมือถือเอง ผมไม่มีกล้องเว็บแคมไง ต้องซื้ออีกทีนี้ ผมก็เพิ่งอัพคอมไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง จะต้องซื้ออีกแล้วเหรอเนี่ย ผมก็เลยใช้เป็นกล้องมือถือ แทนเลยแล้วกันนะ อาจจะมีภาพสั่นบางครั้งนะ เพราะว่ามือผมมันกระแทกกับโต๊ะคอมแล้วมันก็ไปสะเทือนถึงหน้าจอ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะชีวิตผมเป็นไร เอาซอมบี้เหรอ มัวแต่พูดเลยไม่ได้ดู มีกี่ตัววะเนี่ย ตอนนี้ไมค์ของผมมันอาจจะบังปากผมไปหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องพูดกับไมค์แบบว่าไง พูดใกล้ๆไมค์อ่ะ เพราะว่าเสียงจะได้ชัดหน่อย ผมก็ได้มาเล่นจอยแล้ว บางทีมันก็จะพัง บางทีมันก็ไม่พังแล้วเนี่ย จอยผมเนี่ย ซอมบี้หนึ่งตัวตรงนี้ นี่ headshot เลย ผมคิดว่านะ part นี้ที่ผมจะย้ายแคมป์ ไม่เชิงว่าย้ายแคมป์หรอก แคมป์นี้ก็คือแคมป์หลัก แต่ผมจะไปตั้งแคมป์ที่อยู่นอกเมืองด้วยไง อาจจะมีแคมป์นอกเมืองบ้าง นี่ไง นี่ไง ผมยังไม่ได้กดเล็งเลยอยู่ดีมันก็เล็งเองเฉยเลย จอยผมเนี่ยเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่พังอ่ะนี่ไง หัวแตกหัวโยก สองตัว ไปทุกคนเดี๋ยวไปยิงช่วยผู้รอดชีวิตกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวผมก็จะไปนอนด้วยเพราะว่าตอนนี้ซอมบี้มันจะโหดขึ้นนะเนี่ยเอาหมดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้วก็เรียกผู้รอดชีวิตผมกลับมาคืนก่อนดีกว่านะตามมาตามมาตามมา ไม่ได้เสียบหูฟังด้วยผมเนี่ยอย่างที่เห็นเลยผมไม่ได้เสียบหูฟังไม่มีต่อลำโพงแยกด้วยไง ก็เลยไม่ค่อยจะได้ยินเสียงมันเท่าไหร่ซอมบี้เนี่ยอาจจะเล่นเออบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนแล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์ไปเลยแล้วกันนะขับเฮลิคอปเตอร์ไปจอดแถวบริเวณสนามบินของเทเวอร์ตรงนี้แล้วเราก็จะไม่ save นะถ้าเกิดว่า save มันก็ไม่จะเป็นอะไรหรอกถ้าเกิดว่าเอาไปจอดตรงนี้เสร็จแล้วเรามาตั้งแคมป์แถวบริเวณฝั่งนี้อยู่ตรงปั๊มน้ำมันตรงเดิมมันเองก็แถวบริเวณนี้แหละเฮลิคอปเตอร์ผมมันก็จะกลับมาอยู่ที่แคมป์ตรงที่ผมจอดไว้ตรงนี้แหละเพราะว่า มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผมซื้อไว้ตรงนี้ไงมันก็ต้องกลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เอาละทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปนอนกันก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะนอนก่อนเลยขอให้มันเป็นเช้าที่สดใส ไม่มีหมอกแล้วกันหรือไม่ก็ดีนะที่ไม่ฝนตกเนี่ยตอนนี้มี airdrop เกิดอีกแล้วผมก็ได้ไปฟาร์ม airdrop นอกรอบมา บอกเลยไม่ได้ลูกซองเลยลูกซองที่ผมต้องการไม่มีเลยดูดิ ได้แต่ปืนเดิมๆซ้ำๆนะ ผมคิดว่ากล่อง airdrop อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องขับเฮลิคอปเตอร์ไปดูกันนะ อันนี้เราต้องขับเฮลิคอปเตอร์ไปดูก่อน ไปทุกคนขึ้นไปเลยผมก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์ไปยิงเลยแล้วกันไปปะทะกันเลยแล้วกันจะได้เพื่อความรวดเร็วด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นก่อนที่จะไปผมก็ต้อง ก่อนที่ผมจะไปจากค่ายตรงนี้ผมก็ต้องเรียกผู้รอดชีวิตผมกลับมาคืนก่อนอันนี้ผมจะตายไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวผู้รอดชีวิตมันจะไปเกิดกับผมด้วยอ่ะตามมาก่อนต้องเรียกกลับแคมป์คืนก่อนตามมาไหมตามมาไหมโอเคตามมาเดี๋ยวผมต้องบินฮอให้มันขึ้นสูงกว่านี้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผมบินไม่ได้เนี่ยอ้าวบินไม่ได้เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมา โอเค ถ้าเกิดว่าไม่หยุดให้มันติดตามมันก็ขึ้นฮอมาตามผมนี่แหละอ่ะมันต้องเอาเมนูเมื่อกี้ออกก่อนนะถึงมันจะควบคุมฮอได้ ไปทุกคนตอนนี้ airdrop ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บ airdrop กันก่อนเลย ต้องเปลี่ยนเป็นปืนนี่เลยเป็นระเบิดติดตามมันเองซื้อเฮลิคอปเตอร์มาก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้อยู่แค่ part เดียวเองอะ โอเคเดี๋ยวต้องหาเป้าเล็งก่อน แล้วไป drop กันตรงไหนเนี่ยผมโดนยิงนี่ผมร่วงเลยนะเนี่ย มันไม่ยอมเล็งเป้าให้ผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนี่ไงต้องแบบนี้ถึงมันจะเล็งเป้าให้ ไม่ไง ไปหนึ่งนัด ไปอีก2นัด ไม่เรียบร้อยเลยครับผม หมดหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะโดนซอมบี้เก็บไปแล้วแหละ ขอขับเข้าไปใกล้ๆกว่านี้จะเป็นยังไง หมดหรือเปล่า อันนี้เป็นกล่องเสบียงนะทุกคน ไม่เก็บดีกว่านะ ถ้ามันเป็นกล่องเสบียงเนี่ย ผมก็จะไม่เก็บเลย ตอนนี้น้ำกับอาหารของผมมันก็ลดไปอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมต้องกินน้ำกินอาหารก่อน ต้องเปิดกระเป๋า เล่นโดยจอยมันเปิดกระเป๋าไม่ได้ ผมต้องไปคาบน้ำคาบอาหารด้วยนะเนี่ย โอเค ไปทุกคน ได้เวลาขับไปที่นอกเมืองกัน จะไปตั้งแคมป์ตรงเดิม ยังไม่ได้ดูกระเป๋าเลยว่าผมมีอะไรบ้างตอนนี้ ผมก็ต้องไปเคลียร์ซอมบี้ตรงเดิมด้วยนะ ต้องไปเคลียร์ซอมบี้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมารบกวน โอ้โห แถวๆบริเวณนี้มีป่าซะด้วย นี่ไง ป่าก็ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าผมได้อัพคอมแล้วผมก็สามารถเล่น mod ตรงนี้ได้ไง เอาล่ะทุกคนที่ผมก็จะขับเฮลิคอปเตอร์ไปตรงสนามบินของเทเวอร์นะ ผมจะไม่จอดเฮลิคอปเตอร์ไว้แถวๆบริเวณนี้หรอก มันมีแต่ป่าเลยอะ เดี๋ยวผมก็จะไปหารถตรงที่สนามบินของเทเวอร์นะ ผมเล่นไมเคิลมากี่ part แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ด้วย ประมาณสัก6 part ได้เลยถ้าจำไม่ผิดอะนะ ตอนที่ผมเปิดกล้องนี้ภาพมันอาจจะดูกระตุกบางช่วงนะ ก็คือว่ายังไงไม่ใช่ภาพในเกมนะ ก็คือภาพที่กล้องผมมันยังไงแสดงผลเนี่ยบางทีมันก็ค้างบางช่วงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ไง ไม่ได้เชื่อมต่อเป็นสาย โอ้โหซากรถด้านล่างอย่างเยอะ เกมกระตุกกันเลยทีเดียว ต่อให้จะอัพคอมมามันก็กระตุกอยู่ดี ตอนนี้มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว โอ้โห ผมว่าซอมบี้ด้านล่างน่าจะเยอะแน่ๆเลยเนี่ย จอดก่อนจอดก่อนต้องใช้ปืนที่เก็บเสียงนะ โอ้โหซากรถด้านล่างโคตรเยอะเลย ว่าแต่ทำไมหน้ากากของไมเคิลผมมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า หน้ากากหายเฉยเลย หน้ากากไมเคิลหายเฉย เฮ้ย เดี๋ยวนะต้องใช้ปืนที่มันใส่เก็บเสียง ปืนนี้ไม่ใส่เก็บเสียงนะ นี่ไงปืนที่ใส่เก็บเสียง นี่ ผมว่าน่าจะมีเยอะนะเนี่ย ซอมบี้เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าผมมานะซอมบี้ เพราะว่าผมใส่เก็บเสียงไง ยิงไปทีละตัวทีละตัวเลย ต้องระวังไอ้พวกโจรด้วย เดี๋ยวไอ้พวกโจรมันมาตุยหลังเอา จะไม่รู้ตัวเอา โอเค ตายไปหนึ่ง แล้วก็ฟาร์มของตรงนี้เลย รีบฟาร์มแล้วก็รีบไป โอ้โห ไม่พบของเลยทุกคน ไม่เจอของเลย แย่แย่แย่ แย่มากๆเลย โห ยังแม่น ตัวนี้ไม่ยอมเลยให้ ปืนมันเล็งไม่ถึงนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งไปฟาร์มของตัวนี้ก่อน รถที่ผมจะใช้ก็คงต้องเป็นรถโรงพยาบาลนะ เหตุผลที่ผมต้องใช้เป็นรถโรงพยาบาลก็คือมันมีหลังคาที่สูงนั่นเอง ตรงที่ผมจะไปอยู่มันก็เป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหม มันต้องต่อขึ้นยังไง ผมไม่อยากใช้บล็อกทรายต่อขึ้นไง ผมก็เลยต้องใช้เป็นรถโรงพยาบาลเพื่อขึ้นบนหลังคารถไง อย่างเงี้ยถึงมันจะง่าย ซอมบี้ เดี๋ยวต้องดูก่อน ต้องดูซอมบี้แถวๆบริเวณนี้ก่อน ต้องเปลี่ยนเป็นปืนกลแบบนี้ ถึงมันจะเล็งไกลได้นี่ไง เดินเข้ามาแล้วทีละตัว ตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องฟาร์มของก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ของผมมัน full มากเลยอะ full มาก เพราะว่าผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมา ผมก็ฟาร์มของแบบว่า โอ้โห แบบหนักจริงๆอะ ฟาร์มจนของมันเต็มอะ โอเค น่าจะหมดแค่นี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวไอตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยตอนนี้ airdrop ก็เกิดตรงนี้เลย เกิดตรงใกล้ๆกับพวกโจรเลย ตรงแยกแถวๆเลยนี้ ไม่ไปเก็บดีกว่านะ ผมว่าน่าจะเป็นกล่องเสบียงเหมือนเดิมแหละ ไม่น่าจะใช่กล่องอาวุธหรอก เอาละทุกคนได้เวลาที่เราจะซ่อมรถกันแล้ว โอเค ซ่อมเลย ตอนนี้หน้าผมอาจจะดูแบบนิ่งๆมากเลยนะ ผมตั้งใจเล่นมากเลยเนี่ย หน้าผมนี่นิ่งมากเลย ไม่ใช่กล้องค้างนะ ก็คือหน้าผมนี่แหละมันนิ่ง โอเค แล้วก็ไมค์มันบังปากด้วยไง อาจจะไม่เห็นปากตอนที่ผมขยับเห็นแค่หน้าผมก็พอ แค่นี้แหละ ตอนนี้ผมเสียที่ซ่อมรถไป1ชิ้น ไม่เป็นไร craft ใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะ มา นี่ headshot เอ้ย เดี๋ยวนะ ปืนนี้ใส่เก็บเสียง ตอนแรกนึกว่าลืมใส่เก็บเสียง แล้วก็ขอเช็คกระสุนปืนสักหน่อย sniper rifle มี 165 นัด กับอีกในแม็กอีก 10 นัด ลูกซองก็มี 97 นัด ในแม็กอีก 8 นัด RPG ของผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ มีอยู่ 6 นัด ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ปืนกลมีอยู่ทั้งหมด 114 นัด กับอีกในแม็ก 17 นัด แล้วก็ปืน MG มีอยู่ 138 นัด โอเค ไม่ต้องนับมันแล้ว ปืนนี้ค่อนข้างที่จะยิงแรงอยู่นะ แต่มันยิงระยะไกลระยะใกล้มัน ผมว่าระยะใกล้มันก็โอเคนะ ระยะไกลมันก็โอเค โอเคเหมือนกัน แล้วผมจะพูดทำไมวะเนี่ย เอาละทุกคนได้เวลาที่เราจะไปตั้งแคมป์กันแล้ว ตอนที่ผมไปตั้งแคมป์ตรงปั๊มน้ำมันใช่ไหมทุกคน ผมเล่นเป็นอะไรวะ ไม่แน่ใจว่าผมเล่นเป็นตัวละครตัวไหนนะ ผมว่าน่าจะใช่แฟรงคินแหละ แฟรงคินชัวร์เลย ผมเล่นเป็นแฟรงคินเสร็จแล้วผมก็ขับรถไปในเมืองแล้วก็ไปตั้งแคมป์ในเมือง แล้วทีนี้ผมก็มาเล่นเป็นไมเคิล นี่ความจำผมก็ยังดีอยู่นะเนี่ย ตอนที่ผมเล่นเป็นไมเคิลครั้งแรกผมเปิดคลิปที่หน้าบ้านของไมเคิลเองนั่นแหละ ใกล้ๆกับบ้านของไมเคิล โอ้ เกมกระตุกนะเนี่ย ที่มันกระตุกก็มันเป็นเพราะ mod นี่แหละ มันกินทรัพยากรผมแค่ไหนดูดิ โอ้โห ผมไม่น่าจะมาทรมานคอมพิวเตอร์ของผมเลยเนี่ย โอ้โห น่าจะแบบ save save มันซะหน่อยนะ ไม่ต้องปรับภาพสูงอะไรขนาดนั้น ผมปรับภาพนี่เต็มเลยนะ แบบว่า max ทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โห ชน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  นี่ไง ต้องเคลียร์ซอมบี้นะ เดี๋ยวผมต้อง mark แผนที่ก่อนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ปั๊มน้ำมันที่ผมจะไปอยู่เนี่ย ขอเช็คก่อนละกัน ผมว่าน่าจะตรงนี้นะ ก็ต้องลองขับรถไปก่อนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคทุกคน ผม mark ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ต้องขับรถแบบดีๆ เมื่อกี้เกือบหน้าลงแล้วไหมล่ะ เกือบระเบิด โอ้ย เดี๋ยว อันนี้รถโรงพยาบาลผมก็สามารถมาเพิ่มเลือดได้นะ มันเพิ่มเลือดได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดว่าเลือดลดครั้งต่อไป มันก็ไม่เพิ่มให้เราแล้ว เฮ้ย ผมว่าทางนี้ โอเคทุกคน ใช่เลยทางนี้แหละ ถูกต้องแล้วที่เราจะมา ตรงแคมป์ที่ผมจะไปตั้งตรงปั๊มน้ำมัน ที่ผมบอกไว้ มันก็มีอยู่จุดหนึ่งนะ ที่รถมัน drop แบบมัน drop อยู่ตรงทางอ่ะ มัน drop ทางเข้าที่ผมจะทำแคมป์อ่ะ ผมก็ต้องเปลี่ยนประตูนะ ตอนนี้พวกโจรมันเกิดตรงไหนอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันยังมาไม่ถึงผม ตอนนี้พวกโจรมันอยู่ด้านหลังผมเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะรีบขับรถไปที่ปั๊มน้ำมัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย อุ้ย ต้องรีบลงแล้ว ต้องรีบลงแล้ว ต้องรีบหาทางขึ้นแล้ว ขึ้นทางไหนดี ขึ้น เดี๋ยว ขึ้นทางนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ทางนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะ เดี๋ยวต้องไปขึ้นอีกฝั่ง อ้าว ไม่ทันแล้ว ตอนนี้พวกโจรก็หายไปเป็นที่เรียบร้อย อ้าว เดี๋ยว บล็อกใส่ เดี๋ยว มันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ผมมาวางไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ เอก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะวางบล็อกทรายใหม่เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอวางบล็อกทรายใหม่ก่อน บล็อกทรายตอนนี้ผมมีอยู่กี่ชิ้นเนี่ย ตอนนี้บล็อกทรายผมมีอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะวางใหม่เลยแล้วกันนะ เออ มันมาวางอยู่ตรงนี้ได้ไงล่ะ หรือผมมาเล่นไว้ก่อนหน้านี้วะ อันนี้ต้องรีบวางแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้มันจะเดินมาเยอะกว่านี้ เอ้า รถหาย รถหายเฉยเลย เอ้า อยู่ดีรถหายต่อหน้า อันนี้ก็ต้องระวังอีกนะ ถ้าเกิดว่าสิ่งของที่เราจะใช้ เอ้าเดี๋ยวกำลังจะพูดเลย เป็นสิ่งของที่เราจะใช้ ถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งของที่เราจะวางแบบนี้ไปอยู่ใกล้ๆกับรถ หรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ มันจะหายแบบยังไง หายไปเลย แล้วก็หายไปโดยที่ไม่กลับมาด้วย ตอนนี้พวกโจรมันเกิดอยู่ประมาณสัก 3 ครั้งแล้วนะ แต่มันยังมาไม่ถึงตัวผมเลยอ่ะ โอ้ ก็ถือว่าดีแล้วแหละที่มันมาไม่ถึงตัวผมเนี่ย เดี๋ยวขอยิงซอมบี้แถวๆบริเวณนี้ก่อน นี่ไงทุกคน เห็นข้อความที่มันขึ้นตรงแผนที่ไหมตอนนี้ของของผมมัน full แล้วก็คือมันเต็มนั่นเอง มันไม่สามารถฟาร์มของได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือต้อง craft ของให้หมด ก็คือ craft ของในตัวให้มันหมด แล้วก็ไปฟาร์มของมาใหม่นั่นเอง มาทุกคน เดี๋ยวเราจะวางต่อกันเลย บล็อกทรายเราต้องวางด้านบนตอนนี้ซอมบี้เริ่มเดินเข้ามาแล้ว ต้องรีบวางแล้วก็รีบไอ้นี่ดีกว่า วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่สวยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขใหม่ เราต้องหาที่สูงเข้าไว้เพื่อที่จะรอดจากซอมบี้พวกนี้ไง ดีนะที่ซอมบี้มันปีนไม่ได้ เราไม่ควรกดฟาร์มของถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้สิ่งของที่เราวางไปเมื่อกี้นะ มันจะเป็นการเก็บของนั่นเอง อันนี้ไม่แนะนำเลย ต้องออกมาห่างๆแบบนี้ ไม่ควรฟาร์มด้วยซ้ำแหละ โอเคทุกคน ตัวนี้ยิงไม่โดนหัว นี่อย่าลุกขึ้นมาเลย ไป รีบฟาร์ม ฟาร์มไม่ได้ลืมไป เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปที่สูงก่อนนะ เพราะว่าผมจะ มันขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นแบบนี้ ลืมไง เล่นโดยจอยแล้วก็ลืมวิธีกดไง โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเริ่มวางแคมป์ไฟก่อนเลย วางแคมป์ไฟก่อน วางแคมป์ไฟ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 2 ชิ้น แคมป์ไฟผมก็จะวางตรงนี้เลย แล้วก็เต็นท์ด้วย เต็นท์ตอนนี้ผมมีอยู่ 5 ชิ้น ว้าว เต็นท์มีเยอะนะเนี่ย ผมต้องมาเคลียร์ซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ด้วยนะ ดูดิ เพราะว่าจุดไหนที่ผมได้ย้ายออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเรากลับมาอีกที มันก็จะมีซอมบี้แบบนี้แหละ ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่เราเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว แล้วเราอยู่ที่แถวบริเวณนั้นนาน มันก็จะไม่เกิดแล้ว ผมว่าไม่น่าจริงนะ ดูสิ แคมป์หลักของผม ซอมบี้มันยังเกิดได้เลยอ่ะ ขนาดว่ามีคนอยู่นั่นมันยังเกิดได้เลย ขนาดว่าเคลียร์ซอมบี้ไปแล้วมันก็ยังเกิดได้ ดูสิ ซอมบี้ด้านล่างโคตรเยอะเลย เดี๋ยวต้องหาปืนที่ยิงไกลดีกว่า นี่เลยปืนนี้ มา ยืนเล็งแบบนี้ก็สบายดีครับ แบบว่ายืนอยู่ที่สูงแล้วก็ยิงแบบนี้ โอ้โห โคตรสบายเอาจริงๆ นี่ไง โอ้ยิงไม่โดนตัวนี้ ต้องเล็งใหม่แล้วก็ อันนี้เป้าไม่ถึงนะ ต้องค่อยๆเล็ง นี่ไง headshot เฉยเลย หมดหรือยังเนี่ย ทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้สิ โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลย และตอนนี้ปืนผมที่ติดไฟฉายก็ไม่มีด้วย สงสัยคงต้องไปเข้าร้านแต่งปืน ร้านแต่งปืนก็มันไม่เปิดนะ ก็คือร้านขายปืนนั่นแหละ เพราะว่าผู้คนในเมืองได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือหนีซอมบี้แหละ หรือไม่ก็โดนซอมบี้ฆ่าตายนะ โอ้ ดูดี ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยวะเนี่ย เราต้องนอนอีกครั้งนะ เพื่อให้มันเช้านั่นเอง โห ดูน่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดว่าใส่ sound ไปด้วย ใส่เอฟเฟกต์ไปด้วย โอ้โห บอกเลยระทึกขวัญมากเลย เป็น sound ที่แบบหลอนๆหน่อยก็คือ sound ผีนั่นแหละ โอเค นอนเลย เช้าหรือยัง เช้าไหม ฝนตกไหม โอเค เป็นสภาพอากาศตอนกลางคืนนั่นแหละแต่มันดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยก่อนที่ผมจะลงไปฟาร์มซอมบี้ผมก็ต้อง craft ของก่อนเลยก็คือการ craft น้ำ craft อาหารหรือไม่ก็จะเป็นการ craft กระสุนด้วยโอ้ยลิ้นพันกันเลยทีเดียวโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเริ่มการ craft อาหารก่อนเลยแล้วกันนะอาหารผมไม่แน่ใจว่ามัน craft ได้เท่าไหร่นะโอเค craft มาเลย craft ได้ทั้งหมด โอ้15 ชิ้น ด้านล่างก็จะเป็นการ craft อาหารเฮ้ยเดี๋ยวนะมันบอกว่าของผมมัน full ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมัน craft อาหารมัน craft ได้แค่12/15แล้วเนี่ยอันนี้มีดหรือเปล่าอันนี้เป็นมีด เอามาทำไมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปล่าสัตว์ดูไหมทุกคนคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่านะตอนที่ผมเคยล่าสัตว์ตอนนั้นไปมันฟาร์มเนื้อไม่ได้นะมันล่าได้แค่สัตว์เฉยๆเดี๋ยวผมว่าผมต้อง mark แผนที่เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ก่อนนะโอ้โหตรงนี้อยู่บนภูเขาเลยทำไมมันสูงจังเลยวะเนี่ยมีตรงไหนใกล้ๆบ้างจุดใกล้ๆไม่มีผมว่าจุดนี้ละใกล้สุดแล้วเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปเดี๋ยวทำไมไอ้ ที่มันเป็นโลโก้ของเฮลิคอปเตอร์ของผมมันหายไปไหนแล้วเนี่ยมันน่าจะหายไปแล้วแหละ และมันก็มาอยู่ที่แคมป์ตรงนี้เหมือนเดิม เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ผมไม่ได้ save ไว้นี่ผมลืมเพราะว่ามันเป็นเฮลิคอปเตอร์ของที่จอดเนี่ยก็คือเป็นจุดตั้งแคมป์ของผมผมไม่ได้ save ไว้ไงก็คือว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นมันเป็นของแคมป์ผมไงผมไม่ได้ save ไงก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันถึงหาย รู้แล้วว่าตอนนี้มันหาย มันไม่ได้หายหรอกผมไม่ได้ save ไว้ แล้วก็ตอนนี้รถผมก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวต้องหาที่ซ่อมรถก่อน ที่ซ่อมรถเหรอไม่จำเป็นต้องหาหรอกเพราะว่าตอนนี้ที่ซ่อมรถของผมมันก็มีเยอะเลยแหละ แบบเยอะมากๆเลย ต้องหารถที่มันใช้ได้ ไม่ต้องหานะรถพวกนี้ก็คือเป็นเศษซากรถนั่นเองมีป่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ headshot 3ตัวกันเลยทีเดียว ฟาร์มของได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าผมยิงไปแล้วเนี่ยมันฟาร์มของไม่ได้เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะซ่อมรถคันนี้เลยแล้วกันนะหวังว่าคงไม่มีซอมบี้มาเดินป้วนเปี้ยนแถวๆบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะที่มันไม่มีซอมบี้มา วนเวียนแถวๆบริเวณนี้อันนี้ต้องเช็คด้วยนะอย่าประมาทเด็ดขาดตอนนี้ผมเสียที่ซ่อมรถไป1ชิ้นแล้ว โอเคไปขึ้นรถเลยเราจะไปนี่ไง1ตัว แม่ดีนะซ่อมรถเสร็จเมื่อกี้ ยิงยิงยิง นี่เอายิงไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ยิงไม่ได้เฉยเลยผมว่าไอ้พวกโจรนี่มันเป็นอะไรของพวกมันวะเนี่ยโดเดมันก็ยังอยู่จุดเดิมผมคิดว่ามันน่าจะตกแม่น้ำลำคลองนะหรือไม่ก็ตกน้ำตรงนี้หรือว่ารถมันอาจจะติดซอกตึกก็ได้นะซอกตึกซอกหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เอาติดซอมบี้เฉยเลยเอา ติดอะไรไม่ติดมันติดซากซอมบี้เฉยโอ้ ก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง mark ไปบนภูเขาตรงนี้ก่อนก่อนที่ผมมันเป็นทางเดียวกันนี่หว่าก่อนที่เราจะไปตรงภูเขาตรงนี้แล้วก็ไปยิงไอ้พวกโจรนี่ก่อนเลยแล้วกันนะไปดูด้วยว่ามันทำอะไรบ้างตอนนี้รู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงนั้นนานไปหน่อยนะแบบว่าเห็นแล้วมันขัดตาไงไม่รู้มันขับรถมาแล้วเตรียมปืนให้พร้อมไม่โอ้ยเดี๋ยว skill นี่ไงนี่ไง โอเค โอ้โห ดูดิ ผมเกือบตายอ่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องพันยาก่อน พันยาพันเกราะก่อน โอ้ย เกือบตาย เกือบตายเฉยเลยผ้า bandage โอ้โห ทุกคน ผ้า bandage ผมไม่น่าไป craft อย่างอื่นหมดเลยอ่ะ ผมน่าจะ craft ผ้า bandage นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เสียดาย มันต้องอ้อมไปฝั่งนู้นหรือเปล่าเนี่ย ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะผมว่าเนี่ย ต้องเลี้ยวลงฝั่งนี้ใช่หรือเปล่า ต้องข้ามไปฝั่งนี้ด้วย โอเค ไป เดี๋ยวเราก็จะลงไปฝั่งนี้เลยแล้วกันนะ ตามไปฝั่งนี้เลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถมันมา drop อะไรอย่างนี้เนี่ย หลบไปซอมบี้ โอ้โห บอกเลยถ้ารถพังตรงนี้แย่แน่ๆเลย แย่มากๆเลย แต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยแย่ถ้าเกิดว่ารถมันพังตรงนี้แล้วกระสุนเราไม่มีล่ะ เราก็จะยิงปืนบนรถไม่ได้นั่นเอง เราก็ต้องสละชีวิตลงตรงนี้นี่แหละ นี่มันไม่ใช่รถไต่เขานี่ ก็ถือว่าแรงเลยแหละ แต่ก็แรงแบบอืดๆนะ อืดจริงๆ มันไม่มีรถสปอร์ตหรอก แถวๆบริเวณนี้ก็มีแต่รถพวกนี้แหละ เราจะไปหารถสปอร์ตที่ไหน มันไม่มีใครขับนี่ เราต้องขับรถขึ้นไปด้านบน ผมว่าผมต้องได้แบบว่าเดินขึ้นไป อ้าว เดี๋ยวซอมบี้ลอยได้ มีซอมบี้ลอยได้เฉยเลย โห เป็นอะไรที่แปลกใหม่ ไม่แปลกใหม่หรอก ก็แปลกเก่า แปลกเก่ากับแปลกใหม่ ต้องขึ้นไปด้านบนเลยเหรอ โอ้ สูงอะเนี่ย ผมจะยอมแพ้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ยอมแพ้หรอก ต้องขึ้นไปให้ได้ ผมว่าผมควรจะยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่ามันต้องขึ้นไปบนภูเขาเลยดูดิ ผมก็ไม่แน่ใจเลยว่ารถผมมันสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่านะ อันนี้ต้องลองดู มา เราต้องลองว่าจังหวะนี้ ไม่ลองไม่รู้ ใช่ไหมทุกคน มันต้องลองถึงเราจะรู้ โอ้โห อันนี้ห้ามปล่อยคันเร่งเด็ดขาดนะ เราต้องขับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผมว่าผมมาผิดทางแล้วว่ะ ผมมาผิดทางว่ะ ดูดิทุกคน โอ้ย ขึ้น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  สูงจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันก็ใกล้ถึงแล้วนี่ ที่ผมจะลงไปเลยแล้วกันนะ ก็คือเดินไปเลยแล้วกัน ดูทางที่จะขึ้นสิ มันลาดชันมากเลย เมื่อกี้เกือบตกเขา โอเค ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำกับอาหารของผมมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ไม่เป็นไร ผมก็คราฟมาเยอะอยู่แหละเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ขึ้นมาซะสูงเลย ถามว่าขึ้นมายังไงล่ะ ผมก็ดึงขึ้นมาเลย ดึงแล้วทีนี้ผู้รอดชีวิตผมก็ตามมาเฉย ผมก็เลยร่วงลงไป แล้วทีนี้ร่มชูชีพมันก็มาบังกระเป๋าของผมหายเฉยเลย อ้าว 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 เรียบร้อย โอ้โห ตายเฉยเลย ตายเฉย โอ้โห แย่มากเลย อุตส่าห์จะมาล่าสัตว์ดูดิ จุดล่าสัตว์ผมว่าฟาร์มซอมบี้เพื่อเอาอาหารน่าจะดีกว่านะ โอ้โห ไม่น่าเลยผมเนี่ย ไม่เป็นไร ผู้รอดชีวิตของผมก็หายไปหมดแล้วด้วย เมื่อกี้ลงมาตายกับผม โอเค ทุกคนก็ถือว่า fail นะ fail เฉยเลย ไม่สำเร็จในการล่าสัตว์ แต่เราสำเร็จในการตั้งแคมป์นะ โอเค ทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม